สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้นะครูมาก็จะได้ มีเคล็ดลับดีๆนิดหนึ่งนะครับนะ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เรา เรียนมาแล้วเราต้องพัฒนานะครับเราต้องพัฒนานั่นก็คือการบวก ที่มีลักษณะการตั้งนั่นเองนะวิธีการตั้งวิธีการคิดในแบบนี้ เราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับนะ โอเคเรามาดูกันนะครับเรามาดูตัวอย่างก่อน จากตัวอย่างเขายังให้รูปภาพนะเขายังให้รูปภาพนะครับรูปภาพนี้มีเท่าไหร่ นะ อ่ารูปภาพนี้มีเท่าไหร่ครับด้านบนสุดนะตัวตั้งตรงนี้คือตัวตั้ง นะตรงนี้คือตัวตั้ง ตัวนี้คือ ผลบวก ตัวบวก นะครับ ตัวนี้คือผล นะครับตัวนี้คือผลนะครับนักเรียน นักเรียนดูด้านบนนะครับนะเห็นดูด้านบน นะหก หก นะ หกนำไปบวกกับสองครูบอกแล้วนะหกอยู่ในใจหกเป็นตัวตั้งหกอยู่ในใจ หกนับเพิ่มอีกสอง เจ็ดแปด ใช่ครับเราจะได้แปดนะครับถูกต้องไหมอืมถูกต้องเพราะเขาให้มาแล้วไม่ต้องคิดนะแต่เราให้เราคิดนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งเรามาดูกัน นะครับเรามาดูกัน เรามาดูข้อที่หนึ่งข้อที่สองสักสองข้อนะ นะ เรามาดูการตั้งที่มีแค่หลักหลักเดียวเองหลักเดียวเท่านั้นนะเดี๋ยวจะมาสอนในสองหลักนะ นะสองหลัก ต่อไปเรามาดูกันนะครับนักเรียน สองบวกสี่สองอยู่ในใจนะสองอยู่เพราะว่าสองอยู่ด้านบนใช่ไหมลูกนะไม่ต้องคิดให้มันสับสนนะครับเดี๋ยวพอการลบปุ๊บเราจะได้รู้ไปเลยเอาด้านบนมา มาลบกับด้านล่างไปเลยนะครับนะ อ่าก็เข้าใจว่าการบวก เอาตัว สิ่งที่เยอะก่อนก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ครูกำลังสอนว่าเอาด้านบนเป็นหลักไปเลยเพราะว่ายังไงยังไงเราก็บวกไม่เกินละไม่เกินเก้าอยู่แล้วนะครับนะไม่เกินเก้าอยู่แล้วนะครับนักเรียน โอเคสองอยู่ในใจนะเพิ่มอีกสี่ สาม สี่ห้าหก นะครับได้หกครับ ฉะนั้นตุ๊กตาหมีตรงนี้ก็จะได้หกนะครับนะ โอเคนะครับนักเรียนนะก็มาดูข้อที่สองต่อ ข้อที่สอง นะ ห้าถูกต้องไหมครับนะตัวตั้งที่อยู่นี่ห้าถูกต้องไหมแตงโมมีห้าใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าถูกต้องนะอ่ามีห้านะครับเมื่อกี้ ต่อไปเขาให้เราต้องให้เรามาเพิ่มแตงโม สอง หนึ่งสองนะครับนะห้าอยู่ในใจห้าอยู่ในใจ นะเพิ่มอีกสองนะครับลูกนะเพิ่มอีกสอง หกเจ็ดนะครับฉะนั้นแตงโมนี้ก็จะได้เจ็ดนะครับ นะแตงโมนี้ก็จะได้เจ็ดนะครับ อ่าโอเคนะครับเมื่อกี้นะ หรือว่าเอาอีกข้อนึง อีกข้อหนึ่งนะอ่าโอเคนะอีกข้อหนึ่ง โอเค อันนี้จำนวนบวกที่ เหมือนกันนะครับ สี่อยู่ในใจใช่ไหมสี่อยู่ในใจ แล้วเพิ่มอีกสี่ห้าหกเจ็ดแปด ถูกต้องครับโอเคได้แปดนะ นกทั้งหมดนี้ในข้อที่สามนกทั้งหมดนี้ก็มีทั้งหมด แปดนั่นเองนะครับนะไม่เชื่อลองนักเรียนลองนับดูนะ อ่านักเรียนลองนับได้นะครับ stop แล้วก็นักเรียนก็ลองนับเองนะครับต่อไปข้อที่สี่นะข้อที่สี่ ข้อที่สี่ลูกบาสรู้จักไหมลูกบาสอ่าอ่าลูกบาสนะครับมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับมีทั้งหมดหก นะด้านบนนี่ด้านบนนี่มีทั้งหมดหกนะครับ ตัวตั้งมีทั้งหมดหกแล้วก็ ตัวบวก นะครับนะตัวที่เราจะไปบวกนะครับมีทั้งหมดสามหกบวกสามนะครับเมื่อกี้ หกอยู่ในใจ นะหกอยู่ในใจ เจ็ดแปดเก้า ใช่ครับเมื่อกี้ได้เก้านะครับนะโอเคนะครับนักเรียนนะตรงนี้นะครับ อ่าโอเคเรามา ทีละ step ทีละ step นะครับนะอันนี้คือการบวกในลักษณะการตั้งนะครับนะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้คุณมาก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับ